ได้เวลาจบแล้วเหรอนะ เอ๊ะ ที่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหน Two ten Yeah for the fly อ่ะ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 ลาลาลา Heart my head burst ตายซะมึง
ฉันจะฆ่าแก
Again
ให้ได้ อะไรวะเนี่ยฉัน วิ่งดี กว่า
from to the end
ไปไหนมึงอะ
เก้าอี้โง่ๆเนี่ยนะ
เงี้ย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 
So how day
เฮ้ย มานี่ดิ
Fuck I for time
ไม่
ใครตับแฟนกู
ตูมเดี๋ยวก็คันเลยมึงอะ
ตะสกายฟอลเจ็บกับดับเบิล
ฟิกเกอร์ยำกำหม่อม
ปะปะปะป้า
ไม่ดูหรอก
พัพยาไงล่ะ จักไหมทูตาปูตาปาไตตี
งี้ ขาดเลยสิ หมูหมูติ้วติ้ว
We will storm it all Skyfall What the heck
รอแบ็คฟอร์ด เอ นี่แน่แบ็คแฟดเข้าเข้าหน้าไง
นับอะไรวะนั่นน่ะน้ำอะไรวะ แบ็กเฟดกากาก
มาสู้กัน
It one we start
นี่ ตบต่อยอะ
ย่า
แบบขอโชว์อีกที นี่แน่
มูฮ่าฮ่าฮ่า
กูจะกูล่ายูจิเกนดับหนึ่ง
นี่แน่ ดัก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 เดดาเดอาดัก You never will have my head
ตูมแบ็คแฟดไปหามึง
Skyfall
กาอาณาเขต
มูฮา
ออกไปเก้
กลืนเลือดก่อน
กูไม่รู้กูไม่ออก
มัวไปไหนวะนั่นน่ะ Fake it all
นี่ นี่ นี่นี่นี่
ทูตาเกอร์
นี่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 
สกายฟอล ต่อยเข้าที่เบ้าหน้ามึง นี่แน่งูโง่โง่
จะบำเพ็ญตบะ ให้ได้เลย
โง่แต่ฆ่ามึงได้แล้วกันน่ะ
ฉันจะตัดกิเลสตัณหาให้หมดเลย
กูจะไปบำเพ็ญตบะเราจะไปตัดกิเลสตัณหา
นี่แน่นี่แน่นี่ แบ็คแปด
นี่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 เราเราป้า ติโต้แบ็คแฟตโคตรเกียร์
ดูทีพี่พี่พี่
กูกระเด็นได้ไงวะเนี่ย
เกณฑ์ ตายไปนานแล้ว
ถามจริง
ปิดปีปิด
ไปตายซะมึง We you go I go
หนีเร็ว
I see
จะไปไหน
I cannot beat me
เจ้ากระต่ายเจ้าหมาป่า เกณฑ์ตายแล้ว
จิ๊ดจิ๊ด Keeping me from past you keep you fuck you คิดดีปิดปิดปีปิดปีปิด we started ปิดปีปิดปิดปีดิสกายโฟไงล่ะ
ไม่ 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 อย่าเข้ามานะ อย่า
อิทคัมเบล
อย่าเข้ามาหาฉันนะ ไม่อ้า
กูพากูมัว
นี่แน่
คนพาภาคที่ดีๆหน่อยได้ไหม
เอ้า
นะ
จะกะเก
กูไม่สนสกายฟอล
จะฆ่าแก
น่าเตะไข่มึงทีนึง
แกตายซะ
คานไป
ช่วยด้วย
คานไป
ฉันไม่ไปบำเพ็ญตบะเลย ฉันจะตัดกิเลสตัณหา ปล่อยฉันไปได้ไหม
ใครไลน์มาหากูเมื่อกี้ได้ยินเสียงในกระเป๋ากางเกง ว่าแต่นายมีกระเป๋ากางเกงด้วยเหรอ
ตู